รังเบลเลอร์เลยค่ะ หัวน้ำสวยมากเลยนะคะ
อ่ะมาเอามิมออกให้เขานะครับผม มันอยู่ที่สวนเนี่ยนะ ถ้าโม่งขาดนะ เอาให้ดับลูกถ้าเอาเออเอาให้ดับมีควันแล้วก็เป่าไฟโอ้ยังไม่ทันอะไรเลยครับโหดไปแล้ว
ไปเลยไปเลย
เนี่ยเหรอ น้อยไปไง
พอแล้วตัดได้แล้วเอามือเข้าไปตัด <laughs>
แล้วอันนี้ก็วางไว้ข้างล่างเนี่ยค่ะ
อืม
น้องเกาะกับกิ่งเล็กนะวัน
อันนี้ใช้กระดาษอะไรไม่รู้ฮะน้องพลอยเอามานะครับ ต่อยมือทีดิ ต่อยมือเร็ว <laughs> เอ้ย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 หักหักหนูต้องจับนู่นด้วยลูกเออ หนูไม่เหน็บปลายนู่นก่อนนะ
ไฟเนี่ยเหรอคะ
แต่งแต่งให้หมดก่อนก่อนตัด
เนี่ย เออ
แต่งให้หมดเลยแล้วก็ให้ตัดอย่าให้ขวาง โอ้นี่กลัวกลัวกับเขาเลยอ่ะแล้วหนูเอาอะไรอ่ะ
หาครบอยู่ไหนเหรอ
โอ้ <laughs> เป็นไง
ง่ายค่ะครั้งนี้เพราะมีควันด้วยมีม่วงด้วย
อันนี้อีกหลังนะครับทีนี้ผมต้องขึ้นไปเองนะครับผมมันสูงนะ หัวน้ำสงสัยจะเหมือนกันน้องพลอยอาจจะฝ่อ อืม
แต่รังใหญ่กว่า
อืมแต่ต้องเอาออกครับผม
อันนี้ต้นมะยมนั้นอยู่สูงนะครับก็เลยต้องผูกก่อนนะครับผม อ่ะอันนี้คือมิมที่โดนควันแล้วนะครับเวลามิมโดนควันเนี่ยมันจะหดนะทุกคน ไม่เหมือนผึ้งนะครับแต่เวลาผึ้งโดนควันเนี่ยมันจะแตกนะครับผมนะ อันนี้พ่อก็ต้องขึ้นไปดีไปตัดนะครับ ได้มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าหัวน้ำใหญ่ขนาดไหนนะครับ
พอจะรีดลงไปเรื่อยๆ
อืม อันนี้ก็มารับรังมิมนะครับผมอันนี้พ่อตัดมาแล้วนะครับ
ครับ
ไม่มีน้ำอยู่นะครับดูครับทุกคน หัวน้ำใหญ่พอสมควรนะครับ รังนี้
อันนี้พ่อก็ตีลงมาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพอจะมาสลัดสลัดลงแล้วค่ะ เอาแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม
ต่อย กลัวไหมน่ะ
ไม่กลัวแล้วค่ะเริ่มชินแล้วค่ะ
แต่หนูก็อย่าประมาท
ใช่แต่อย่าประมาทนะคะ <laughs> นี่โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะมีควัน
ไหนดูหัวน้ำก่อน เอออันนี้ดีกว่าตรงนู้นเนาะอันนู้นอันนู้นไม่ดี
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวให้ เจ้าของเขานะครับผม
ปักเข้า
ลังเบลเลอร์เลยค่ะหัวน้ำสวยมากเลยนะคะคนละไซส์กันนะคะไซส์พี่ไซส์น้องคนละต้นคนละรังนะคะทุกคน อันนี้ยังมีควันอยู่นะคะก็เลยมาถือเล่นอย่างนี้ได้ นี่ค่ะสวยๆเลยค่ะ ค่ะทุกคนถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะทุกคนฝากช่องหญิงพลอยไว้ด้วยนะคะแล้วก็ขอฝากไอโม่งไว้ด้วยค่ะใบละสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะทุกคน
โอเคสวัสดีครับผม
อย่างนี้ดิ
อ๋อตีออกเลยเหรอ นี่น้องพลอยเห็นไหมจุดเอาหน่อยเดียวลูกเอาหน่อยเดียว
เห็นแล้วจ้ะ
นี่อีกหลังหนึ่งนะครับ รอยก็ควันมาฟันเนี่ยครับต่อยครับผม
อืมแค่นั้นนะพอแล้ว
ไปตัดแงบแงบมาเลยหนูแงบปลายกิ่งก่อนแล้วก็แงบ กกกิ่งแล้วก็ถือมาเลย สูดไป ให้น้องพลอยมา ตัดนะครับไอ้ที่ต่ำๆเนี่ยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาไปเที่ยวหรือว่าไปหากันเนี่ยจะได้กล้าตีนะครับผม
โอ้นี่รังเล็กตรงมุตมิ
เขย่าตรงนั้นเลยลูก
มือนึงจับกิ่งตัดกิ่งไหนก่อน
ตัดกิ่งนี้ก่อนเอ้ยนี้ก่อน
ไปเดี๋ยวมาดูกันครับ
รอยัง
รังเล็กน้อยตะมุตะมิมากเลยครับ
อืมมันต่อยเขานะครับผมก็เลยเอาออกนะครับปกติผมก็จะผูกไว้แบบนี้นะครับ
อืมมีควัน
เดี๋ยวเนี้ยต้องดับให้สนิทเพราะว่ามันมันซึมหนู
น้องมันไม่เหมือนไม่ค่อยดับเลยอะ <laughs> ควันดีมาก
อืมไป
ไปค่ะทุกคนรังเล็กน้อยตะมุตะมิ
อืมอันนี้อีกหลังหนึ่งนะครับหลังที่สองนะ หัวน้ำพอพอได้ครับผม อ่ะได้ลงมาแล้วครับผม เนี่ย หัวน้ำสวยอยู่นะครับ เดินเข้ามาดูนะเพราะคอนมันแดงนะครับผมโอ้โห เดี๋ยวข้างล่างขาวโพดเลย โอ้โห แสดงว่าลมแรงอยู่เมื่อวานสองสองสามวันนะฮะ นี่ครับหัวน้ำขาดมาบานหมดเลยครับ เพื่อนๆร่องรอยการปีนไม่มีนะครับ เห็นไหมฮะ ไอ้เวลาลมแรงๆเนี่ยไอ้ต้นสักเนี่ยครับมันจะโยกไปโยกมาโยกไปโยกมานะ แล้วยิ่งหัวน้ำใหญ่ๆนะครับ นี่ก้อนหัวน้ำนี่เลยฮะเนี่ยฮะ โอ้โห แต่ผึ้งกำลังทำรังนะครับ เนี่ยพื้นที่หัวน้ำดีมันหนักนะครับผม พอหนักแล้วโดนลมโยกขาดหมดเลยฮะ เสียดาย ก้อนเบ้อเร่อเลยนะครับ แต่ก็คงจะมีติดอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ช่วงเมื่อสองสามวันนี้ฝนมาแรงด้วยนะครับผม รอยกระจัดกระจายเต็มเลยนะครับไม่มีรอยขึ้นนะครับดูกบดูที่ต้นแล้วนะครับ ไม่มีร่องรอยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดมีคนขึ้นเนี่ย เขาก็เดินขึ้นไปเนี่ยเขาต้องลิไอ้กิ่งเล็กๆเนี่ยนะครับ ต้องลิออกนะครับผมแล้วก็เอาพวกนี้ก็ยังไม่หักนะฮะ ไปครับผมแต่อยู่นะครับแบบนี้อยู่ทำต่อนะครับ ถ้าลมมาอีกก็เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าลมไม่มามันก็ขยับขยายเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวไปดูกันทำไมผมถึงเดินเข้ามือดูนะเพราะว่าโคนมันแดงนะครับผมคือเพิ่งเกาะนานนะครับ เกาะรออาหารพอมีอาหารมันก็เริ่มทำนะครับ เห็นไหมคอนเนี่ยรอยเกาะนะครับรอยแบบรอยแทะนะครับข้างบนนู้นนะครับ ทีนี้ลมโยกขาดหมดเลย กำลังออกหากินอีกนะครับผม ใหญ่ครับถือว่าใหญ่นะครับไม่มีร่องรอยการกระดืบขึ้นไปนะครับผม ไปหาที่อื่นครับผม